แห่จับโป๊ะกามินหลังแน็ก ชาลีประกาศแยกย้ายมันมีพิรุธอยู่นะ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆ หลังจากแน็ก ชาลีนั้นได้ออกมาไลฟ์สดประกาศแยกย้ายกับกามิน อินฟลูเอนเซอร์ชาวเกาหลีใต้ ที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นได้บินกลับประเทศเกาหลี โดยล่าสุดก็มีเหตุทำเอาชาวเน็ตนั้นแห่จับพิรุธสาวกามินกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะในอินสตาแกรมของสาวกามินนั้นก็มีการปักหมุดโพสต์ที่เกี่ยวกับหนุ่มแน็ก ชาลีออกจาก ไอ จี หมดแล้ว ซึ่งยอดผู้ติดตามกามินนั้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง และงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นแห่กันจับพิรุธพร้อมกับคอมเมนต์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อเข้าไปส่องใน อินสตาแกรม ของสาวกามินนั้นก็มีทั้ง เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจ และก็มีการต่อว่าต่อขานกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ